สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่สุคน มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ บ่าวบ้านนาพาพี่น้อง ก้อยขมพี่น้อง ก้อยขมๆ แกล้มผักสะเดาพี่น้อง ผักสะเดาลวกงามๆเลยนี่ ผักหลายๆพี่น้อง ผักหอมป้อมเนี่ย ผักกวางตุ้ง กาดหินนำ บักกันถั่ว บักแตง บักถั่วพูข้างหลัง บักเขือม่วงเนี่ย อันพริกกระเทียมลูกโดด บักมะระ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง นึ่งสายใหม่ๆเก่า มาเด้อเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ ก่อนกินดิบ ขออนุญาตคนที่บ่กินเนื้อกินดิบพี่น้องเนาะ แก้คาว บักเป็ดหลังเขียว แช่เย็นขวดใหญ่ๆคือเก่า เอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ผู้ที่บ่กินเนาะ <laughs> แก้คาว กินของดิบฆ่าเชื้อจักหน่อย <laughs> มาพี่น้องมา ก้อยเหนียวๆขมๆเลยนี่ คัก ผักสะเดาลวกงามๆ ขมเติมกัน สุดท้ายเลย เมนูก้อยขม นี่พี่น้อง หมดอะ ตับ ตับกับบ่ตับ ถั่วพู ตับพี่น้อง ตับ ใส่กับมะระเนี่ย สุดท้าย ก้อยขมๆ คำใหญ่ๆพี่น้อง ลูกโดด โอ้ พริกกันเลี้ยงบ้านเฮา ใหญ่ๆ ขมอ่ำหล่ำเลยครับ พุ้นน่ะ ขนาด จัดก้อยแห้งพี่น้อง ก้อยแบบบ่ใส่เลือด ก้อยขมบ่ใส่เลือด แต่ผักสะเดาลวกอย่างนี้บ่ ขมตื่มกันเลย ขมแซ่บปานหยังพี่น้อง ขมอ่ำหล่ำแซ่บคัก พกบีพี่น้อง ก้อยใส่พกบีพร้อม ขมอ่ำหล่ำ ตอนตับเบ้ย ก้อยตับเซียนหวาน